นักร้องไอดอลสาวเฌอปราง BNK48 นะคะ ที่ก็กำลังเตรียมตัวค่ะ ไปเข้าแคมป์กับ NASA ที่สหรัฐอเมริกานะคะ พร้อมกับยอมรับเลยค่ะว่าเธอก็รู้สึกใจหายที่เพื่อนสมาชิกในวงอย่าง มิวสิค BNK48 เนี่ยได้ประกาศจบการศึกษาค่ะ ออกอาการเลยนะคะว่าตื่นเต้นไม่น้อยเมื่อไอดอลสาวเฌอปราง BNK48 เตรียมตัวเข้าร่วมแคมป์กับทางที่ประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากที่ถูกเชิญให้ไปในฐานะตัวแทนประชาสัมพันธ์ให้กับองค์กร พร้อมบินไปพร้อมกับน้องๆที่สอบชิงทุนได้ค่ะ โดยเธอก็เปิดใจนะคะว่าเตรียมบินไปก่อนสิ้นเดือนนี้ ซึ่งได้เตรียมตัวอย่างหนักในการศึกษาข้อมูลก่อน อีกทั้งยังโชคดีที่ทาง NASA ให้ถ่ายวิดีโอได้ ก็เลยจะได้ถ่ายวิดีโอเพื่อให้แฟนๆได้ชมกันเป็นความรู้ ทั้งนี้เธอก็ยังได้เปิดใจนะคะถึงเพื่อนสมาชิก มิวสิค BNK48 ที่เพิ่งจะประกาศจบการศึกษา หลังคว้าอันดับสองในงาน BNK48 twelve Single Senbatsu General Election นะคะ ซึ่งก็ทำให้แฟนๆตกใจเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งเฌอปรางก็ยอมรับเลยว่ารู้สึกใจหาย แต่ก็เชื่อว่าน้องจะมีผลงานออกมาให้ชมกันอยู่เหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
ทำกิจกรรมกับน้องๆที่สอบได้ทุนแล้วหนูเป็นเป็น part ของการประชาสัมพันธ์ก็เลยได้รับโอกาสไปเนี่ยค่ะก็เรียกว่าจะไปเก็บประสบการณ์แล้วก็โชคดีที่ทางนู้นอนุญาตให้ถ่ายวิดีโอได้ก็จะมีวิดีโอ vlog กลับมาให้กับน้องๆหรือกับแฟนๆได้ชมกันเพื่อเป็นแรงบันดาลใจว่าตรงนู้นเขามีอะไรบ้างมีอะไรที่น่าสนใจที่นู่นและตอนนี้เทคโนโลยีเขาไปถึงไหนแล้วเจอกับ วิศวกรของ NASA ตัวจริงที่เขาเคยทำงานที่อพอลโลโครงการอพอล โครงการอพอลโลแล้วเขาก็เหมือนตอนนี้เป็นอาจารย์ อยู่เขาก็เลยแบบมาเจอเจอกับพวกเราค่ะซึ่งตื่นเต้นมากตอนนี้เตรียมตัวเตรียมใจค่ะ อ่านหนังสือเพิ่มเติมค่ะว่าเออที่นู่นเขามีอะไรบ้างประวัติศาสตร์อวกาศซึ่งมีเอกสารจากจากจากทางทีมงานเขาส่งมาให้อ่านน้องก็ลังเลมานานวันนั้นก็เป็นวันที่เขาตัดสินใจแล้วว่าว่าจะอยู่ถึงสิ้นปีนี้ค่ะแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้น้องหนูเชื่อว่าน้องยังมีผลงานในอนาคตแน่นอนเพราะว่าความสามารถของน้องก็การันตีด้วยรางวัลมาแล้วใจหายโหวงมากเลยค่ะที่จะไม่ได้อยู่แบบคือมันโตมาด้วยกันตั้งแต่ยังไม่ไม่ไม่สามารถมีได้เยอะขนาด